พ่อหังบนนะ
อืม
แต่3กับ9นี่อยู่ติดกันนะอยู่ไกลกันเลย
อืม
แต่0นี่อยู่ห่างหมู่ตัวเดียว
ครับ
เดี๋ยวเขียนก่อน
แต่ผมก็จะคือว่าเอาแบบใดก็จับใส่เบิ่งทีแต่ว่าสองโต้นะว่า39เลย
39เลย
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้พ่อเดือนนะครับผมมาทำพิธีขอโชคอยู่กับ ต้นตะเคียน นะครับผมงวดที่แล้วได้ตัวไหนนะ
งวดที่แล้วให้
343
งวดที่แล้ว
343ครับ
งวดที่แล้วได้43
เลขทูป43
43 43เลขอย่างเลขทูปก็เลย
เลขฝัน
เลขความฝัน
งวดที่แล้วที่แกให้แกมั่นใจที่71แต่ที่แกมีเลขทูปไว้ก็คือ43อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างเลย43ตรงๆสองตัวแค่นั้นนะแต่ ถามในชุดของพ่อเดือน
มาบอกไปแล้ว มากวดจนแป้นแล้ว
เป็นแล้วมิดมาทำความสะอาดเพื่อนให้เพื่อนแล้ว
โอ้เห็นเลขเลย05เลย โอ้เห็นเลข05ว่ะ นี่น้ำต้นไม้ไหม
เห็นไว้
นี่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 ก็คือน้ำโทรศัพท์นี่ นี่ตัวยัง
เพิ่นให้ไว้อยู่ไหน
นี่
อยู่บริเวณนี้นะก็คือ มันขอโชคขอลาภนั่นแหละที่มันเพราะว่ามันก็ลุดไป ก็คือรถเต็มนึง แต่มาเมื่อนี้ก็คือขอ อย่าให้ลดอย่าให้เพิ่มเด้อเจ้าแม่เอ้ยจังไดก็ แต่ให้ตัวใดก็ขอให้ตรงๆไปเลย ตลอดล้านคิดบ่ออก บวกลบคูณหารบ่ถูก
อย่าขึ้นอย่าลง
อย่าขึ้นอย่าลงกันขึ้นกันลงลูกหลานก็บ่ได้โชคได้ใช้นั่นดอกคิดบ่ออก ทำไงตัวใดก็ขอให้ตรงๆไปเลยออกตรงๆไปเลยอย่าให้ เพิ่มเต็มหนึ่งสองเต็ม กันให้จังซั่นบ่ได้เลย
เอาตรง
คิดบ่ออกเนาะ แล้วก็งวดนี้จังไดก็ขอเป็น ดลบันดาลเด้อให้ลูกหลาน ให้สามโตตรงๆเลยงวดนี้อย่าให้ขึ้นอย่าให้ลง ให้เลขนากับให้นากันตรง มันอยู่คือเก่า อย่าขยับเขยื่อนอย่าขับอย่าเคลื่อนหนีไปทางใดเลย มันอยู่นิ่งๆอยู่คือเก่าเด้อที่อยู่กับที่ เทวดาประจำ
เป็นครับท่านผู้ชม สาธุสาธุ
ที่นี่ ที่ ธรณีบอกว่าพญา มีเป็นมันธรณี หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คงบริเวณนี้ก็ได้ บันดาล ให้ลูกหลานได้มีเก่งเป็นจริง ขอให้ถามโตตรงๆเด้อเจ้าแม่ตะเคียนเด้อหรือว่า หลานได้มีบารมี
สามตัวตรงๆนะครับ
ที่ให้แก้วตาทิพย์เป็นสถิตลงมาดลบันดาล
สามตัวตรงๆ
ให้ลูกให้หลานให้หูให้เห็น ให้แจ้งเป็นจริงในนี้เด้อจังได๋ก็ ช่วยลูกช่วยหลานไปอยู่ได้กินผิดพลาดเด้อมาเลยว่าคือสมบัติบ่ได้
อืม
พระมาขอเลขมีพระมาบ่ได้
อืม
พระก็มาดูได้
น้ำหอมก่อน ปิดให้
ที่คน หรือว่า พี่น้องอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นได้รับโชคใช่เด้อให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งให้ดัง
ให้โชคให้ชัย
เรา จะได้รับมา
อืม
ให้มีชื่อเสียงโด่งให้
มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยไปเนาะ
ชื่อเสียงดัง พรมน้ำหอมให้
อืม
หอมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้
เพิ่น แม่ตะเคียนนี่เป็นตะเคียนคู่เนาะตะเคียนคู่
ตะเคียนคู่แต่ว่าตะเคียนคู่ตะเคียนแฝดก็ว่าได้เนาะ
ครับ
อืม
ตะเคียนคู่ตะเคียนแฝดนั่นแหละว่าต้นเดียวคือมีคู่ขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนก็ทาแป้ง น้ำหอม นะมาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเห็นตัวใดแม่ตะเคียนจ๋า ให้ลูกให้หลานเด็กเลข สามโต้สองโต้ให้มันชัดๆปังๆอย่าปิดอย่าบังบ่อย่าให้เคลื่อน โดนไปยุติ แล่นไปแล่นมา
จริงๆเด้อ
มันต้องหลายๆมุม
เย็น น้องที่เป็นได้ใส่ได้ซอยได้อยู่ได้กินได้หมดหมดกินจะได้ทำบุญทำกุศลไปนำกันไป
ล้ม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  ล้มโทรศัพท์ที่ล้ม รับ
โอ้ชัดมากเลยอ่ะ โอ้จานชัดมากเลย
เห็นไหม
โอ้
โอ้
อาบแป้งให้เราเตะโอ้อาบแป้ง
ผมเห็นชัดมากเลยแต่ไม่รู้เหมือนกันกับอาจารย์ไหม
อยากหอมให้มากทุกอย่าง
เดี๋ยวรอเด้อรออาจารย์นิดหนึ่งผมเห็นชัดมากเลย
เดี๋ยวซูมดูก่อนเด้อ
ชัดเลยบ่
ชัดเลย
กระบะชิง
ซูมดูหน่อย
จะเห็นตรงกันไหม
ขยับเข้ามาก็ได้เราเดี๋ยว
เอา
ผมไปข้างคุณนี่นะ
อาจารย์ดูเห็นตัวไหนแต่ว่า
อาจารย์เบิ่งเลย
เดี๋ยวกันมาท่านได้เบิ่งอยู่
แต่ว่า FC ผมเบิ่งก็อีก
เบิ่งช้าๆเนาะ
ช้าใจเย็น
ไม่เบิ่งมันคักเลยอย่าง เขียนนะ
โอ้เห็นชัดเลยเนาะ
เป็นยังไง
ชัดมากครับชัดมากครับ ใครเห็นเลขอะไรเนาะนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาให้นิดนึงนะครับชัดมากเลยครับ
ชัดเลยเนาะ
แอดเห็นชัดมากเลยตอนนี้
ผมเห็นตัวเดียว
ใครเห็นเป็นเลขอะไรครับ
ตัวเดียว
สาม
เห็นสามอยู่ตัวเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนหามุมครับ
เห็น 3 ตัวเดียวตรงจับ
เออ
สามตัวเดียว
แอดประวัติแล้วนะครับ1 ตัว
อ้าว
กันเลยผมก็เห็นเหมือนกัน
นะครับเอา 3 1ตัวแอดประวัติเห็น3 ทุกคนน่าจะเห็น 3
ทุกคนเห็นสามกันหมดนะครับ
ผมก็เห็น
เหมือน
ผมเห็น
สามเหมือน
กัน
สี่
กันครับ
นะ
สามตัวเดียวเนาะ
อ้าว
เห็นสาม
เดี๋ยวก่อนหาอีกก่อน
ผมก็เห็นสามเหมือนกันสามชัดมาก
เดี๋ยวให้พ่อ
แต่ผมเห็นแล้ว3ตัวใหญ่เบอร์เทอร์ นะ
คุณติ๋ม
เพราะว่า
ตัวใหญ่เบ้อเร่อทึ่
แต่สามมันก็อยู่ช่วงกลางนี่สามกับเก้า
ครับ
อ่ะ
แต่ซ้ำนี่ละมันก็คือสองหางก็พอเนาะไปตัดเอาเนาะ
พ่อหันหน้า
ครับ
ครับ
ตัดเอาเองเด้อพี่น้องเอฟซีทุกคน
อ่ะให้พ่อ
ข้างบนนะ
อืม
แต่สามกับเก้านี่อยู่ติดกันนะอยู่ใกล้กันเลย
ชัดเลย
เห็นชัดเลยยังเห็นอยู่นะ
อืม
นั่นเรียกว่า39แต่ว่าศูนย์นั่นอยู่ข้างบนนั่น หรือสิจับมาใส่กันบ่หรือบ่ใส่ก็เอา39เลยก็ได้
สามเก่าเลย
เอาเป็น 039แล้วก็ตัดให้กับ
อ่ะ เอาตัวนี้ละ
ซ้ำนี่ละมีซ้ำนี่มีซ้ำนี่
39เนาะ ตามนี้เนาะพ่อเนาะ
อ๋อให้ซ้ำนี่อ่ะ
ใส่ซ้ำนี่
ให้
ให้
ตัด
ตัวเดียว
ซ้ำนี่ให้ซ้ำนี่
เอาเองเนาะตัดเอา
แคน
ครับผม
เองเด้อ FC ทุกท่านทุกคนเนาะ
ครับ
ที่เบิ่งอยู่ก็ติดตามช่องคุณสุรินทร์ทีวีหรือว่าหลายๆช่องละ
ครับผม
มื้อนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขให้ก็
ครับ
ขอให้ปังๆในงวดนี้
เอาลงต่ำๆครับ
เพราะว่ามื้อนี้ขอเจ้าแม่ตะเคียนขอด้วย
ประมาณนั้นครับผม
ตั้งใจแห้ง
ตั้งใจมาขอแห้ง
ครับ
โอ้ก็ตั้งความหวังไว้นำ
มื้อนี้เป็นวันพระนำ
ครับ
เพิ่น
เนาะพ่อเนาะ
เป็นวันพระนำมื้อนี้ ก็ จังไดก็คิดไว้แล้วล่ะว่าวันพระมื้อนี้ก็
ครับ จะได้ก็ต้องเอา
สิเอาเพราะว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เที่ยงแล้วแต่เช้าแล้วว่าจังไดก็มา
อ๋อ ครับ
ถึงว่าหัวหน้าบ่มาผมก็สิมาเอาอยู่ผู้เดียวได้คิดว่า
ครับ ก็สิยังสิไปบอกกันทีหลัง
แล้วก็สิบอกกันทีหลังคิดว่าบ่ได้ว่าสำคัญว่าสิ
ครับครับ
แคปแล้วนะ
มาก็เลยถ้า
ครับ
เนี่ยครับแคปนะครับ 039 กับ 39 นะครับ
มื้อนี้คุณสุรินทร์ทีวีมาหลายๆช่องก็ผมก็ว่าเห็นใจเนาะมา
ครับ
เดือน
ก็คือ
ครับ
นี่ละขอโชคให้
ขอครับผม
ครับผม
ซื้อให้ได้ไปซื้อได้แล้ว
ซื้อให้ได้
ซื้อให้ได้
ครับซื้อให้ได้
ซื้อให้ได้
ซื้อเอาแน่เด้อ
เสือเนี่ยเด้ออ่ะ
ซื้อให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องไปเบิ่งหลายดอกเบิ่งหลายมันก็บ่มีเงินย้ายดอก
ครับ
นี่แล้วให้ซ้ำนี้พอนี่
ครับ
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 อ่ะขอบคุณหลายเนาะ
ครับจังไดก็
หลายๆสำหรับ
ขอบคุณพอเดือนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณ
ที่มา ขอโชคกับแม่ตะเคียนทองให้
ที่มาในวันนี้ก็
นี่ล่ะมื้อแลงผมก็สิไปเข้าความฝันอยู่ว่าคันว่าเปลี่ยนแปลงจัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแอดจะแจ้ง
ไดเนาะ
เพิ่มเติม
ให้ทราบนะครับ
เดี๋ยวผมสิโทรไปหาเอาอันนี้ไว้ผมนะ
โค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะเพื่อแม่ตะเคียนเพิ่นไปเข้าฝันอีก
ครับ
เฮ้ยมองไอ้โดดแน่เลย
เพียงไอ้เบอร์โทรด้วยล่ะคันนี้นี่เลยของมัน055โอ้55 3 โต นี่มันแต่ว่าผมโทรศัพท์บ่ค่อยได้เติมเงิน ผมสไลด์ของมันถนัด
ไลน์มีอยู่บ่
มีของผมแต่ว่าของหัวหน้าบ่มี
อ๋อเดี๋ยวออกไปข้างนอก
เห็นตัวไหนเด้อนี่
ใส่ทุกคนยิงเลย
เห็นตัวไหนเห็นตัวไหน
ครับครับ
ส่งไปในนี่
แต่ว่าสาม
โอเคเดี๋ยวออกไป ข้างนอกได้ใส่ทุกคนยิงเลย
ครับก็จะได้ฮู้ว่าขึ้นไว้ไปจังไดนะ บ่ต้องเสียเวลา คันให้มากก็คือ ไล่ไปบอกว่าเออ
ครับ
เข้ามาเด้อฝันแล้ว
แม่ตะเคียนให้เราเด้อ039กับ39เอาซ้ำนี่พ่อเด้อ
ลอตเตอรี่ไว้แน่ในท้ายนี่
เหมือน379เนาะ
ครับ
แต่มันถือของยายผมอยู่ไหนอยู่วัดน่ะแต่ยายของผมเป็นได้ มันโมเมนต์กับ3เป็น94บัดนี้394
มันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันอยู่ดอกแต่แค่มันเปลี่ยนตัวนี้ซื่อๆตัวของยายนั่นมันเป็น4นะแต่ว่าตัวนี้เป็น0แต่39นี่ตัวเดียวกัน ผมก็เลยว่าจังได๋บ่ต้องเอาลายหางดอกมันซ้ำนี่
ครับ
แม่ตะเคียน
เอาก็เสือเอาเด้อเหล็กแม่ตะเคียน
เคียนนี่
ครับ
หางเดียวนี่ล่ะให้พี่น้อง FC ที่ติดตามอยู่ตอนนี้หรือว่าให้เบิ่งอยู่ก็ อย่าลืมเด้อเด็กเจ้าแม่ตะเคียนได้นี่งวดนี้ก็คิดว่า คงสิเข้าอยู่คิดว่าจังไดก็หางเดียวส่ำนั้นล่ะบ่ต้องให้หลายหางเนาะ ตอนนี้ก็ให้พี่น้องได้เอาไป ซื้อลอตเตอรี่หรือว่า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม